สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่อง การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเสียงรบกวนจากโรงงานอุตสาหกรรม กับการตอบสนองของประชาชนในชุมชนค่ะ เป็นวิทยานิพนธ์ของคุณชำนง ธนภพนะคะ ที่มาของปัญหานะคะ ประเทศไทยมีการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการขยายตัวของอุตสาหกรรม การขนส่ง ประชากรในเมือง และการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันมากขึ้น โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้เกิดปัญหามลพิษต่างๆ เช่น มลพิษทางอากาศ น้ำ ขยะ และเสียงรบกวน ซึ่งกลายเป็นปัญหาที่ชุมชนให้ความสนใจมากที่สุด ข้อมูลจากกรมอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ กรุงเทพมหานครระบุว่าเสียงรบกวนจัดเป็นสาเหตุของการร้องเรียนอันดับต้นๆ โดยเฉพาะช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คิดเป็น สามสิบสามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการร้องเรียนทั้งหมด โดยแหล่งข้อมูลมาจากกรมควบคุมมลพิษนะคะ ระบุว่าโรงงานนะคะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงรบกวนหลักในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ มีสัดส่วนการร้องเรียนประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของการกำเนิดเสียงรบกวนที่พบมากที่สุดค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ มีโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้จดทะเบียนในเขตกรุงเทพจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง แห่งค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะอยู่ในเขตพื้นที่ชุมชน โดยไม่มีระบบควบคุมเสียงทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆโรงงานนะคะ ได้รับผลกระทบ เช่น รบกวนการนอน รบกวนการสื่อสาร และอาการเครียดค่ะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด นะคะ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ มีนโยบายว่าจะส่งเสริมอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ คาดว่าโรงงานจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นหากไม่มีมาตรการควบคุม จะยิ่งเพิ่มปัญหาเสียงรบกวนในชุมชนค่ะ วัตถุประสงค์การทำวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงจากโรงงานอุตสาหกรรม กับการตอบสนองของประชาชนในชุมชนค่ะ สอง เพื่อเสนอแนวทางในการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานสำหรับเสียงรบกวนจากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ สาม เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงรบกวนที่วัดด้วยค่า Reading Level กับการตอบสนองของประชาชนในชุมชนค่ะ สี่ นะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างค่าผลต่างของระดับเสียงรบกวนกับระดับพื้นระดับเสียงพื้นฐาน กับการตอบสนองของประชาชนนะคะ ห้า การศึกษาเพื่อการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระดับมลพิษทางเสียงกับการตอบสนองของประชาชนค่ะ หก เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างค่าเฉลี่ยของระดับเสียงสูงสุดกับการตอบสนองของประชาชนค่ะ ขอบเขตการทำวิจัยนะคะ ประเภทโรงงานที่ศึกษาค่ะ จำกัดเฉพาะแค่โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนของเขตบางซื่อ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ พื้นที่ที่ศึกษานะคะ เฉพาะโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ในเขตบางซื่อซึ่งเป็นเขตที่มีจำนวนโรงงานมากที่สุด และมีข้อมูลการร้องเรียนเรื่องเสียงรบกวนสูงที่สุดในช่วงเวลานั้นนะคะ ประชากรที่ศึกษาค่ะ ผู้ที่อาศัยอยู่หรือสถานที่ทำงานในระยะใกล้เคียงกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่เลือกไว้ผู้ให้ข้อมูลก็คือประชาชนที่อาศัยอยู่หรือทำงานอยู่ใกล้โรงงานค่ะ ที่เข้าเกณฑ์คัดเลือกเช่นอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ไม่มีปัญหาด้านการได้ยินเป็นต้นค่ะ ระยะเวลาในการศึกษาภาคสนามนะคะ ดำเนินการเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Synthesis of Social Survey on Noise Analysis นะคะ เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงเฉลี่ยรายวันกับสัดส่วนประชาชนที่รู้สึกว่ารบกวนเป็นอย่างมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น Noise level in an urban hospital and worker subjective responses นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการวิเคราะห์เสียงภายในโรงพยาบาลนะคะ พบว่าเสียงสูงกว่า ห้าสิบห้า เดซิเบลนะคะ มีผลต่ ประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ความสบายของผู้ป่วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น Method for Rating Industrial Noise Effect Mixed Residential and Industrial Area นะคะ จะเป็นการเสนอวิธีการวัดและประเมินเสียงรบกวนจากโรงงานนะคะ โดยใช้ค่าผลต่างระหว่างระดับเสียงรบกวนกับเสียงพื้นฐานนะคะ หากได้มากกว่า สิบ เดซิเบลนะคะ จะมีแนวโน้มเกิดการร้องเรียนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายงานการศึกษาเสียงรบกวนจากโรงงานและการตอบสนองของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ผู้จัดทำนะคะเป็นกรมมลพิษ กรมควบคุมมลพิษบริษัท เอส ที เอส Engineering นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการวัดระดับเสียงจากโรงงานในพื้นที่ชุมชนพร้อมสำรวจความรำคาญของประชาชนนะคะ พบว่าระดับเสียงอยู่ที่ หกสิบห้า เดซิเบลนะคะ ทำให้มีผู้รู้สึกถูกรบกวนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น The Brisbane Noise Survey นะคะ เนื้อหานะคะจะเป็นเกี่ยวกับการสำรวจเสียงรบกวนในชุมชนของเมืองบริสเบนในประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยใช้ตัวชี้วัดก็คือ แอล หนึ่ง แอล สิบ แอล เก้าสิบ และ แอล ดี เอ็น นะคะ พบความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงกับความรำคาญของประชาชนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความเกี่ยวข้องกันด้านเนื้อหานะคะ เสียงรบกวนกับระดับความรำคาญเสียงนะคะ ให้ข้อมูลพื้นฐานระดับเสียงระดับ แอล ดี เอ็น นะคะ มีผลต่อความรู้สึกของประชาชนค่ะ และถูกใช้เป็นเกณฑ์หลักในการคาดการณ์สัดส่วนผู้ถูกรบกวนเสียงจาก ในชุมชนนะคะ สนับสนุนความสัมพันธ์ ระหว่าง ระดับเสียงและการตอบสนองทางความรู้สึกค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจของวิทยานิพนธ์นะคะ กรอบมาตรฐานการประเมินเสียงในโรงงานนะคะ เสนอเกณฑ์การใช้ค่าผลต่างระหว่างเสียงรบกวนและเสียงพื้นฐานค่ะ เป็นวิธีการที่ถูกนำเอาไปใช้จริงในการวัดเสียงของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ ดัชนีในการ วัดเสียงและผลกระทบในชุมชนนะคะ ใช้ดัชนีเสียงเช่น แอล สิบ แอล เก้าสิบ แอล อี คิว แอล ดี เอ็น นะคะ เหมือนกับ ที่ใช้ในวิทยานิพนธ์ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการวัดเสียงในชุมชนอย่างมีระบบ และสะท้อนปฏิกิริยาของประชาชนค่ะ ต่อไปนะคะ เสี่ยง กับสุขภาพและความสะดวกของผู้ปฏิบัติงานค่ะ แม้จะอยู่ในบริบทของโรงพยาบาลนะคะ แต่เน้นผลกระทบของเสียงต่อการทำงานและสภาพจิตใจนะคะ โดยสนับสนุนแนวคิดในวิทยานิพนธ์ว่าเสียงรบกวนไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพค่ะ แต่มีผลทางจิตใจและความเป็นอยู่นะคะ ความเกี่ยวข้องด้านเป้าหมายและผลลัพธ์ค่ะ ด้านเป้าหมายนะคะ มุ่งวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงสถิติ ระหว่างเสียงอุตสาหกรรมกับความรู้สึกของประชาชน สนับสนุนเป้าหมายของวิทยานิพนธ์ในการเสนอแนวทางกำหนด มาตรฐานเสียงที่สะท้อน ผลกระทบจริงค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงแนวทางการประเมินผลกระทบในชุมชนค่ะ วิทยานิพนธ์ของคุณชำนงนะคะ มีเป้าหมายตรงกันในการใช้ค่าความแตกต่างนี้ เพื่อเสนอแนวทางประเมินเสียงในบริบทไทยค่ะ ต่อไปจะเป็นการสนับสนุนเป้าหมายเชิงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ งานวิจัยนะคะจากกรม ควบคุมมลพิษค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเสียงปัญหารบกวนในเขตเมืองค่ะ ด้านผลลัพธ์นะคะ ยืนยันว่า ระดับเสียงรบกวน โดยมีผลโดยตรง ต่อการรับรู้ของประชาชนค่ะ ผลกระทบ ขอโทษค่ะ ผลลัพธ์ของวิทยานิพนธ์ก็พบอัตราผู้รู้สึกถูกรบกวนในระดับเดียวกัน จึงเป็นการยืนยันซึ่งกันและกันค่ะ แสดงให้เห็นว่าดัชนีเชิง ดัชนีเสียงเชิงเทคนิคนะคะ สะท้อนผลกระทบได้จริง วิทยานิพนธ์พบความสัมพันธ์ระหว่างค่า แอล อาร์ แล้วก็ค่า เก้าสิบ นะคะ และความรำคาญของประชาชน โดยเฉพาะเมื่อเกิน สิบถึงสิบสอง เดซิเบลนะคะ ผลลัพธ์นะคะนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายค่ะ ผลการศึกษาของวิทยานิพนธ์ก็เสนอเกณฑ์ระดับเสียงที่เหมาะสมต่อบริบทในกรุงเทพนะคะ ความเกี่ยวข้องด้านวิธีการศึกษานะคะ การใช้เสียงรบกวนจริงในสถานศึกษา เช่น แอล อี คิว แอล สิบ แอล เก้าสิบ แอล ที เอ็น นะคะ ใช้แบบสำรวจสอบถามความรู้สึกของประชาชน เช่นระดับความรำคาญ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติ เช่นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ระดับความเชื่อมั่น และการถดถอยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการวิจัยค่ะ รูปแบบการวิจัยนะคะจะใช้การศึกษาเชิงปริมาณ ภาคตัดขวางนะคะ มุ่งศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงรบกวนจากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้กับความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ พื้นที่ศึกษานะคะ จะเป็นพื้นที่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะคะ เลือกโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ตั้งอยู่ภายในชุมชนจำนวน สิบ แห่งค่ะ กลุ่มตัวอย่างและการสุ่มตัวอย่างนะคะ จะมีประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ หรือทำงานในรัศมีไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรจากโรงงานค่ะ แล้วก็จะมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป คัดกรองไม่ให้มีปัญหาในการได้ยิน และไม่มีความเกี่ยวข้องกับโรงงานโดยตรงนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ จะใช้สถิติเชิงพรรณนา เช่น ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ใช้สถิติอนุมานนะคะ เช่น วิเคราะห์ความถดถอย การทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างดัชนีเสียงต่างๆ กับการตอบสนองของประชาชนค่ะ เครื่องมือด้านการวิจัยนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือ มาตรฐานระดับ Precision Type วัน นะคะ แล้วก็จะมีการใช้ดัชนีเสียงได้แก่ แอล อี คิว หนึ่ง เอช อาร์ นะคะ แล้วก็ แอล อี คิว ยี่สิบสี่ เอช อาร์ ค่ะ แล้วก็ระดับมลพิษทางเสียงนะคะ แล้วก็จะมีระดับเสียงเฉลี่ยสูงสุดอ้างอิงตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ แล้วก็ บี เอส สี่หนึ่งสี่สอง ขีดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ ด้านการประเมินการตอบสนองนะคะ แบบทดแบบสอบถามที่ผ่านการตรวจสอบความน่าเชื่อถือนะคะ ประเมินระดับความน่ารำคาญเสียง วัดความรู้สึกของประชาชนต่อระดับเสียงในแต่ละช่วงเวลาค่ะ ข้อจำกัดของการวิจัยนะคะ ในด้านพื้นที่และการสุ่มตัวอย่างนะคะ ศึกษาเฉพาะเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจไม่สะท้อนสภาพเสียงรบกวนในพื้นที่ชุมชนอื่นทั่วประเทศค่ะ กลุ่มตัวอย่างคือประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ภายในรัศมี หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งอาจทำให้ผลไม่ครอบคลุมทุกระดับผลกระทบที่เกิดในระยะห่างต่างกันค่ะ ด้านประเภทโรงงานนะคะ ศึกษาเฉพาะโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ ซึ่งมีลักษณะเสียงรบกวนเฉพาะเสียงเลื่อย เสียงขัดไม้ค่ะ ไม่รวมถึงโรงงานประเภทอื่นที่มีลักษณะเสียงแตกต่างกันไป เช่น โรงงานหล่อเหล็ก หรือโรงงานอาหารค่ะ ด้านการตอบสนองของประชาชนนะคะ จากการประเมินความรู้สึกถูกรบกวน เป็นการวัดด้วยแบบสอบถามค่ะ ซึ่งอาจได้ผลกระทบจากปัจจัยด้านอารมณ์ ความเครียด หรือทัศนทัศนคติส่วนตัวค่ะ การรับรู้เสียงและความรำคาญที่มีความแตกต่างกันระหว่างบุคคลอาจส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนเชิงความรู้สึกค่ะ ด้านช่วงเวลาในการวัดเสียงนะคะ การวัดเสียงดำเนินการช่วงเวลากลางวันในระยะเวลาจำกัดค่ะ ไม่ครอบคลุมการวัดเสียงในช่วงเวลากลางคืนหรือวันหยุด ซึ่งมี ซึ่งอาจมีลักษณะเสียงและความรู้สึกที่แตกต่างจากออกแตกต่างออกกันไปค่ะ ด้านข้อจำกัดทางเครื่องมือนะคะ แม้ว่าจะใช้เครื่องวัดเสียงประเภท Precision Type หนึ่ง นะคะ ก็ยังมีข้อจำกัดจากสภาพแวดล้อม เช่น ฝน ลม หรือเสียงจากกิจกรรมอื่นนะคะ ผลกระทบนะคะ ผลกระทบทางด้านจิตใจนะคะ ก็จะมีทางด้านความรู้สึก ประชาชนจำนวนมากนะคะ แสดงความรู้สึกรำคาญอย่างมาก เมื่อระดับเสียงเกินค่าเฉลี่ยที่กำหนด ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตนะคะ เสียงรบกวนในช่วงกลางวันมีผลต่อการพักผ่อน การทำงานภายในบ้าน และการและสุขภาพจิตค่ะ พบว่าประชาชนบางส่วนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น ปิดหน้าต่าง ใช้อุปกรณ์ลดเสียงนะคะ ต่อไปจะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ แม้เสียงจะไม่ถึงระดับเป็นอันตรายทางกายภาพ แต่ระดับเสียงที่สูงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความเครียด อารมณ์หงุดหงิด และปัญหาในการนอนหลับค่ะ สนับสนุนข้อค้นพบจากอันนี้จากงาน Rayo อี ที เอ แอล นะคะ ที่ระบุว่าเสียงระดับที่เกินกว่า ห้าสิบห้า เดซิเบล ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานและสุขภาพในโรงพยาบาลค่ะ ผลกระทบทางสังคมนะคะ เกิดความรำคาญจากเสียงรบกวนทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับโรงงาน เกิดกระบวนการร้องเรียน การร้องเรียนทำให้ภาครัฐต้องดำเนินการและผลักดันให้มีมาตรฐานควบคุมค่ะ ผลการวิจัยนะคะ ความสัมพันธ์เชิงสถิติ ระหว่างระดับเสียงกับการตอบสนองนะคะ มีความสัมพันธ์เชิงบวกอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ระหว่าง Reading Level กับระดับความรำคาญของประชาชนค่ะ ดัชนีเสียง แอล พี ลบ แอล เก้าสิบ นะคะ เป็นผลต่างระหว่างเสียงรบกวนกับเสียงพื้นฐาน เป็นตัวชี้วัดที่มีประสิทธิภาพในการพยากรณ์การตอบสนอง เมื่อค่าผลต่างเสียงนะคะ เกินมากกว่า สิบ เดซิเบล จะพบว่าประชาชนจำนวนมากแสดงถึงความรำคาญค่ะ ระดับเสียงที่ส่งผลต่อความรำคาญนะคะ ประชาชนนะคะจะเริ่มรู้สึกรำคาญอย่างมากเมื่อระดับเสียงเฉลี่ยเกิน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เดซิเบลค่ะ ดัชนีระดับมลพิษทางเสียงนะคะ และระดับเสียงเฉลี่ยสูงสุดนะคะ ก็มีความสัมพันธ์กับการตอบสนองลักษณะเดียวกันค่ะ สอดคล้องกับงานวิจัยที่อ้างอิงมาจาก ห้า งานวิจัยนะคะ ก็จะมีผลของการวิจัยพบว่าประชาชนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกรำคาญมาก เมื่อเสียงเกิน หกสิบเจ็ด เดซิเบลค่ะ ตรงกับเกณฑ์ในงานนี้ แล้วก็จากข้อมูลนะคะ ที่ใช้ดัชนี แอล พี ลบ แอล เก้าสิบ ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่วิทยานิพนธ์นี้นำมาใช้และพบว่ามีประสิทธิภาพในการพยากรณ์ความรำคาญ ยืนยันว่าค่าดัชนีเสียงเทคนิคสามารถใช้เชื่อมโยงกับผลกระทบทางความรู้สึกได้จริงค่ะ การประเมินนะคะ การวิเคราะห์เชิงสถิติ เชิงพรรณนานะคะ จะใช้ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเพื่อเพื่ออธิบายลักษณะเสียงและความคิดของประชาชนค่ะ ใช้สถิติอนุมานนะคะ เช่น การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ และการวิเคราะห์ความถดถอยเชิงเส้นตรงค่ะ เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างค่า Reading Level ค่า สิบ ค่า แอล สิบ ค่า แอล เก้าสิบ ค่า แอล อาร์ ลบ แอล เก้าสิบ ค่า แอล อี คิว และ แอล เอ็ม พี กับเปอร์เซ็นต์ประชาชนที่รู้สึกรำคาญอย่างมากค่ะ การประเมินผลตามวัตถุประสงค์นะคะ ตรวจสอบว่าเป้าหมายในการหาค่ามาตรฐานเสียงรบกวนที่ส่งผลต่อชุมชนบรรลุผลหรือไม่ ตรวจสอบว่าสูตรการคำนวณที่ใช้นะคะ สามารถพยากรณ์การร้องเรียนจากชุมชนได้แม่นยำ เปรียบเทียบค่าที่ได้กับค่ามาตรฐานของต่างประเทศนะคะ สรุปผลการวิจัยนะคะ พบว่าความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญทางสถิติระหว่างระดับเสียงรบกวนจากโรงงานกับการตอบสนองของประชาชนนะคะ ดัชนีเสียงที่มีผลต่อความรู้สึกได้แก่ Heading Level นะคะ ผลต่างระหว่างเสียงรบกวนกับเสียงพื้นฐาน ระดับเสียงเฉลี่ยสูงสุด ระดับมลพิษทางเสียงค่ะ ประชาชนนะคะจะมีแนวโน้มรู้สึกรำคาญมาก เมื่อระดับเสียงรบกวนนะคะเกิน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล หรือมีค่าผลต่างกับพื้นฐานเกิน สิบถึงสิบสอง เดซิเบลค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ เชิงนโยบายสิ่งแวดล้อมค่ะ กำหนดระดับเสียงรบกวนในพื้นที่ชุมชนไม่ควรเกิน หกสิบห้า เดซิเบล ใช้เกณฑ์ผลต่างเสียงกับพื้นฐานไม่ควรเกิน สิบ เดซิเบล เพื่อหลีกหลีกเลี่ยงความรำคาญอย่างมาก โรงงานควรจัดมาตรฐานการลดเสียง เช่น ฉนวนกันเสียง ผนังกั้นเสียง หรือการเว้นระยะห่างค่ะ เชิงการจัดการพื้นที่นะคะ ไม่ควรอนุญาตให้โรงงานประเภทเสียงรบกวนสูงตั้งในเขตชุมชนที่มีความหนาแน่นค่ะ ภาครัฐควรมีระบบตรวจวัดเสียงอย่างสม่ำเสมอและระบบรับเรื่องร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพค่ะ เชิงการวิจัยเพิ่มเติมนะคะ การศึกษาผลกระทบในพื้นที่อื่นของประเทศไทย เพื่อเพิ่มความครอบคลุมค่ะ ขยายการวัดเสียงไปช่วงกลางคืนวันหยุดหรือฤดูกาลต่างๆค่ะ เปรียบเทียบผลกระทบจากโรงงานประเภทอื่น เช่น โรงหล่อ โรงอาหาร โรงโลหะค่ะ ขอบคุณค่ะ